พร้อมแล้วสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวได้มาพิชิตภูบ่อบิด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลย จัดกิจกรรม Media Fam Trip ชวนนักท่องเที่ยวร่วมพิสูจน์เส้นทางเพื่อชมความงดงามยอดภูบ่อบิด ซึ่งได้รับการโหวตเป็นแหล่งท่องเที่ยว 1 ใน 5 Unseen New Chapters ของประเทศไทยจากแหล่งท่องเที่ยว 20 จังหวัดภาคอีสานอีกด้วย ทุกเสียงต่างยืนยันว่าคุ้มค่าแก่การเดินทางจริงๆ
สำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับภูบ่อบิดนี้ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับระยะความสูงจากระดับน้ำทะเล 520 เมตรนะครับเหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายการวิ่งนะครับจ็อกกิ้งเบาๆขึ้นลงนะครับพอที่จะได้เหงื่อกันนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพนะครับ ตอนเช้ามาบางวันท่านเห็นทะเลหมอกแน่นอนนะครับ ส่วนสำหรับใครที่มีเวลาน้อยนะครับ มาในช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ ท่านก็จะเห็นดาวบนดินนะครับ ในตัวเมืองของจังหวัดเลยเนี่ยครับมีความสวยสดงดงามนะครับ ถือว่าเป็นหอชมเมืองแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับ
ในฤดูการท่องเที่ยวในปี 2566 ถึง 2567 นี้นะครับวันหน้าภูบินนะครับก็จะเพิ่มเวลาการท่องเที่ยวนะครับ โดยเปิดในห้วงตั้งแต่ตี 5นะครับ 05.00 ไปถึง 19.00 น ในทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่ห้วงเวลาตุลาคม 2516 จนถึงมกราคม 2517 นะครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่ภูบิดนะครับ จะได้ชมหมอกอยู่ใกล้เมือง และลงไปทำงานได้ทันในวันเดียวกันครับ
ภูบ่อบิด Unseen New Chapter จังหวัดเลย เย้